วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางพิมลณัฐเพ็งสวยพัฒนาการอำเภอคลองลาน พร้อมด้วยนักวิชาการพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่กองทุนหมู่บ้าน นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ครัวเรือนต้นแบบ ร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคี นักแปลงนายสุเทพทาจวง บ้านมอเศรษฐีหมู่ที่สิบ ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้นายสุเทพทาจวงเป็นครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้ดำเนินการปรับพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลขนาด สาม ไร่ โดยมีกิจกรรมดังนี้ เคารพธงชาติ กล่าวคำปฏิญาณตน
แถวตรง ยืนตรงเคารพธงชาติ ท่องคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ชาติของเรา ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงทุกวันนี้ จนถึงทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเลือด เอาเนื้อ เอาเนื้อ เอาชีวิต เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญ และความลำบากยากเข็ญ เข้าแลกไว้ เข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ
เปิดกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมเอามือสามัคคี
เราต้องรักษาแผ่นดิน
กิจกรรมปลูกต้นไม้รอบแปลงโคก
สร้างประโยชน์ได้สี่อย่าง
กิจกรรมทำค้างผัก
ไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินใต้ดินนั้น ปลูกไม้
ทำป้ายแปลงโคกหนองนาโมเดล ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา โมเดลให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้การประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่ ในการพัฒนาชีวิตผ่านการลงมือทำให้ประชาชนเห็น อีกทั้งเป็นการขยายผลแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ประชาชน และน้อมนำไปปฏิบัติให้เป็นวิถีชีวิตสามารถขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เป็นหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขและพัฒนาพื้นที่ โคกหนองนาให้เป็นจุดตัวอย่างเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตร บริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นกิจกรรมที่ตอบสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อสร้างทางรอดแก่ประชาชนในการเผชิญกับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ต่างๆ อาทิการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วิกฤตของเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยแล้งและอุบัติภัย เครือข่ายประชาสัมพันธ์พัฒนาชุมชน ชะกังราวอำเภอคลองลานรายงาน
ประยุกต์สู่ โคกหนองนาพอชอ